สวัสดีค่ะพี่น้อง <laughs> แล้วเบิ่งพอก้าวขาออกจากบ้านนี่ล่ะ พ้อแล้วค่ะ เห็ดพ้อแล้วค่ะ บ่ต้องไปไกล แล้วเบิ่งพระเอก <laughs> เราสิ เราสิถ่ายอัน เราสิถ่ายรูปจูลี่ มาพ้อเห็ด เบิ่งดูค่ะ เบิ่งดู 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 นี่ ตั้งเจ้าก้ออยู่เนี่ย ดอกแรกแหกหมานตั้งแต่ออกจากบ้านเนาะค่ะ มื้อนี้ รับรองโชคหมานแท้ๆละมื้อนี้ <laughs> เนาะพี่น้องเนาะ นี่เด้อค่ะ อากาศมื้อนี้ แดด แดดดีดีค่ะมื้อนี้ แดด แดดคักอยู่ อืม แดด แดดคักอยู่ค่ะมื้อนี้ อืม ไปบัดนี้ เข้าป่ากันเนาะค่ะเนาะ <laughs> มาบัดนี้ พูดถึงก้าวขาออกจากบ้านมาดอกแรกแหกหมาน <laughs> จุลีก็สิบ่ไปไสไกลเด้อมื้อนี้ สิมาเบิ่งนำข้างบ้านนี่นึงดอกค่ะ เบิ่งดูสิโชคสิหมานบ่ ดอกแรกแหกหมานเอามาแล้ว <laughs> มาเบิ่งป่าหม้องนี้เด้ มันได้ขึ้นอีกบ่ เนาะพี่น้องเนาะ ฮอดแล้วค่ะ เดี๋ยวจุลี่รอแป๊บนึงเด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวจะมาเบิ่งกันค่ะ ว่าสิโชคสิหมานบ่ เสียงพระเอกแล้วอั่น มื้อนี้เราตัดไม้เด้อค่ะ ได้ยินเสียงเลื่อยเครื่อง เออ ได้ยินเสียงเลื่อยบ่พี่น้อง จุลี่บ่ทันได้ลงไปซอยเรา จุลี่คาได้เข้าป่าอยู่ เราบอกว่าบ่มีหยังให้ซอยดอกว่าซั่น จุลี่ก็เลยบ่ทันได้ลงไป เบิ่งดู เหลียวลงไปแบบนี้สิเห็นบ่ เหลียวลงไปแบบนี้บ่ท่าเห็นปานใดเนาะค่ะเนาะ สงสัยสิต้องได้ลงไปเบิ่ง <laughs> ขนาดออกจากบ้านมาค่ะ พ้อดอกแรกแหกมาน นึกว่าสิมาพ้ออีกที่สันดอก คืออยู่บ่เนาะบัดที่เนี่ย อันรายงานอากาศว่า มื้ออื่นมื้อฮื้อนี่ฝนสิตกอีกแล้วเด้อค่ะ ฝนกับหัวก็หยุด <laughs> มื้อวานมื้อก่อนนะฝนหัวก็หยุด เดี๋ยวฝนก็สิมาอีกล่ะ จุลี่เลยต้องฟ้าวเข้าป่าเลาะซะก่อนเนาะค่ะ เดี๋ยวฝนสิตกห้าม คือคลิปก่อนหน้านี้ เดี๋ยวเด้อค่ะ เดี๋ยวจุลี่ลงไปเบิ่งหม้องนี้จักหน่อยก่อนเบิ่งดู สิมีบ่เนาะพี่น้องเนาะ ทางก็สั้นๆเด้ล่ะ หัวซัก ลงเขา กิ่งล้อมอ้อมล้อมอ้อมลงนี่อะ โอ้ พูนได้ตีนเขาพูนได้พี่น้องเอ้ย ว่าไปแล้วก็ได้ มี เอฟ ซี เม่นเขามาถาม เห็ดชนิดนี้แซ่บบ่จุลี่เพิ่นถามเนาะแซ่บอยู่เด้อค่ะ บางคนเพิ่นก็ถามว่าเอาไปเฮ็ดแบบใดกิน อันจุลี่มักเอาไปผัดกับเนยแล้วก็ใส่เกลือใส่พริกไทยดำธรรมดานี่ล่ะซื่อๆนี่ล่ะ เนาะพี่น้องเนาะบางคนเพิ่นถามว่ารสชาติมันเป็นจั่งใด กินมันก็คือเห็ดนี่ล่ะ <laughs> กินก็คือเห็ดนี่ล่ะแซ่บอยู่เด้อค่ะพี่น้อง ว่าแล้วก็ได้เนาะค่ะเนาะ ว่าไปแล้วก็บ่ทันได้เห็น จักดอกดอกมื้อนี้ก็ได้ หม้องนี้ ว่าไปแล้วนี่ บ่ทันได้เห็นบ่ทันได้มี ปีที่แล้วหม้องนี้ออกหลายดอกอยู่ค่ะ ปีนี้ผัดบ่บ่ค่อยหลายคือทั้งคือหม้องอื่น หม้องนี้อะนะ หม้องนี้บ่ออกหลายคือหม้องอื่นค่ะปีนี้ เพิ่นว่า เอฟ ซี เม่นเขามาเล่นว่าเฮ็ด เมนูแซ่บๆให้เบิ่งแหน่เด้อครับว่าซั่น ส่วนมากพี่จุลีก็ผัดเนยเด้อค่ะผัดเนยผัด ใส่เกลือใส่พริกไทยเท่านั้นก็แซ่บค่ะเท่านั้นก็แซ่บ เห็ดชนิดนี้เขาแซ่บอยู่แล้ว เบิ่งดอกไม้ ดอกไม้ป่านี่นี่นี่ ดอกไม้ป่าดอกไม้ป่าพวมสิบาน บ่ทันได้เห็น หม้องนี้บ่ทันได้เห็น คือสิบ่คือเบิ่งทรงอ่ะ มื้อนี้ เห็นใยแมงมุมบ่ เห็นแมงมุมบ่น้อนี่ แมงมุม ขยุ้มหัวใจ ว้ายบ่คือดอกค่ะมื้อนี้ มื้อนี้บ่คือบ่คือ คือสิส่ำนี้ล่ะเบิ่งทรงอ่ะ จุลี่ก็คือสิบ่เลาะไปทางใดไกลเด้อค่ะ มื้อนี้คือสิมาเลาะหม้องนี้เบิ่งซื่อๆดอก นึกว่าสิโชคสิหมานติซั้นดอก ก้าวขาออกจากบ้านมาพ้อดอกหนึ่งจั่งที่ไทยเห็นนั่นล่ะ ก็เลยตัดสินใจมาหม้องนี้ นึกว่าเขาสิ ขึ้นจ้อกอ เต็มป่าอยู่ติซั้นดอกสรุปแล้วก็บ่มีเนาะพี่น้องเนาะ เท่านั้นล่ะซั้นน่ะ มื้อนี้ก็ได้ จุลี่ก็สิโง่คืนบ้านดอก นี่เด้อค่ะป่า เอาเลาะขึ้นเขา เลาะขึ้น ย่างขึ้นไปหาถนน มันบ่มีอ่ะเนาะพี่น้องเนาะ ก็บ่โศก มันก็บ่โศกบ่หมานซุมื้อละเนาะ หากิน พูดถึงก็ได้ หากินก็มีโศกแน่บ่โศกแน่ เป็นธรรมดาว่าบ่พี่น้อง มื้อนี้สรุปแล้ว เฮาบ่โศก <laughs> กลับไปเอา <laughs> กลับไปเอาดอก อยู่ทางเข้าบ้านนั่น <laughs> แต่ที่จริงจูลี่ก็บ่เอาดอกว่า ดอกเดียวนึง ปล่อยให้เขาขึ้นไว้เป็นขึ้นประดับเนาะพี่น้อง ปล่อยให้เขาขึ้นประดับหนทาง <laughs> ดอกเดียวนึง จูลี่ก็พอได้กินอยู่ ทางอื่นได้เก็บมาก็พอได้กิน พอยัง ยังพอมีกินอยู่ ดอกนั่นก็จงไว้ เบิ่งงามๆเอาเนาะพี่น้อง สั้นละสนะ สรุปแล้วก็บ่พอหยังเนาะค่ะเนาะ จูลี่ก็หิวตามมานำคือเก่า แต่ว่าบ่โศกบ่หมานดอกมื้อนี้ คันซั่นก็คลิปนี้ก็เสียไว้ส่ำนี้แล้วเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณทุกเมนทุกไลค์ทุกซับสไครบ์ด้วยค่ะพี่น้อง เดี๋ยวไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ไปแล้วค่ะพี่น้อง พ้อกันใหม่เนาะค่ะเนาะ บ๊ายบาย